แน่นเนี่ย
เข้าส่งบ่มักอายกับอับดุลเลยว่ะ
คือกัน
วันนี้เรียนภาพอะไร วันนี้น่าจะคณิตศาสตร์คาบแรก ฮะคณิตเลยเหรอ ใช่ มันไม่ชอบเลย
นี่เลยเกิดมัน ไปเสียงปะ
Wow.
เอาหมดเวลาแล้วเหรอ หมดเวลาแล้วเหรอ โอ้ยทำไมเก็บยากอะ อามา ขอบคุณค่ะแม่ เอาเดี๋ยวเราไปเล่นข้างล่าง เอ้า เอ้า รองเท้าเราหายไปไหนไม่รู้ ใช่ ฝันตัวเองเกิดมาบอ
บอยล่ะใครสิไปรู้
เอ้า เอาใช่ตรงนี้หรือเปล่า
Three, two, one.
เฮ้ย เกือบกู นี่แน่ เอาละ ถ้ากลับเด้
ไปกันนะ
เฮ้ยหนูกินน้ำแม่
โอ้กูสิเสียง
เด็กโกรธฮะเอาวะ
เอออีอ่อนเดี๋ยวกูมาได้สะไปกันเลย จะสิจือเด้อระวังตัวไว้
เอาเล่นด้วยจี
ยังบ่จบเด้อเรื่องไหน
คนมีสมองเขาไม่พูดกันแบบนี้หรอก
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
แล้วแต่